อ๋อครับ สวัสดีนะครับผม ไอทิศอย่าเพิ่งมา ปูเยอะนะไอทิศ อันตราย มา รื้อแล้วครับป้อมยามอยู่ไม่ได้แล้วครับ ผมไล่ที่แล้ว <laughs> สั่งรื้อด่วน ผมขุดถึงเลยอ่ะวันเดียวครับโอ้ไม่ถึงวันนะ ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ขุดเสร็จแล้วมาถึงนี่นะป้อมยามนะ เป็นไดล่ะ อยู่ไม่ได้แล้วป้อมยามครับ จะเปลี่ยนทางเข้าครับ ช่วงทำโอก็จะทำทางเข้านะ ทางเข้าใหม่ครับฝั่งโน้นนะ ฝั่งนี้ก็จะปิดไว้ก่อนนะครับทำให้มันเสร็จเรียบร้อยครับ ไป จานไทยก็ให้ไปโน่นนี่ครับ <laughs> มันยางรั่วนะนมเย็นนะ ยางรั่วนะนี่ ยาง ตรงนี้กำลังเร่งชุลมุนเลยครับวุ่นวายไปหมดเลยครับ โอ้ก็เปิดกระจุยกระจาย วนาถามว่ากลับบ้านไหม ไม่กลับหรอก ทำโอดีกว่าครับช่วงนี้ โอเยอะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย อู้ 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 วาย วายเหล็กเส้นครับอือหืออันตรายจริง เหล็กเส้นมาจากไหนวะเนี่ย กล้าตักแล้วผม อุ้ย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  อุ้ย เนี่ยอันตรายแบบนี้ครับเหล็กเส้น เพราะเขาเก็บไม่ได้หมดนะ อุ้ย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  ตักยังเสียวอะครับ ยังเสียวยังเสียว <laughs> มันน่ามอง อะไรเนี่ย จุดจราจรวุ่นวายครับช่วงนี้ ช่วงเวลาอะไรนะก็เรียกพนักงานเลิกงานครับ อะไรเปลี่ยนแผนอีกแล้ว แผนอะไรอีก ไว้ตรงนี้เลยพี่
ต้องแบ่งไว้ตรงนี้อ่ะไว้นี่ด้วย
เครนไว้ มานี่
นะ
เครนเอามานี่ก็ได้
ต้องตรงกลางนี่แหละ แต่ลูกนี้เปิดนั่นมันกองนั่นไม่ได้ แต่เดี๋ยวตอนเทลีนอ่ะมันน่าพอไหวมันตั้งแถวนั้นเทไปก่อนได้แต่ตอนตั้ง
ถึงอยู่นะ ตรงนี้ตั้งตรงนี้ก็ถึง
กองนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวใส่ยักไป กองไว้ รื้อหมดเลย รื้อกองนี่แหละกองเหล็กก็ ย่อยหมดเลย เอามาถึง ตีแต่งนี้ก็ได้ แล้วก็ค่อย เก็บ เก็บกาว ได้
กูเบื่อ โอ้โห เกเวลาแกปล่อยคาร์ดเนี่ยรถ พุ่งตลอดเลยนะครับคันนี้เอ้ยไม่ใช่เอ้ยอีกคันหนึ่งนี่หว่า คันนี้วัยรุ่นวัยรุ่นครับ รถแรงรถแรง อีกคันสีแดงครับอีกคันหนึ่งคันสีแดงโอ้ เหล็กตัวนี้ โอ้ อือ ไงวะเนี่ย เออ อือ อันตรายมากเลยนะ เนี่ยเนี่ย โอ้ย จุจุจุ จุ ต้องไปเสริมดินตรงนั้นอีกอะ เป็นร่องนะครับ เราก็ทะเยนขึ้นฟ้าไปเรื่อยๆครับ ไป โอ้ โอ้ เหล็ก โอ้ <laughs> ทำไมควันรถพี่เหล็กออกเยอะนะ ออกพุ่งเลยนะ เนี่ย เหล็กมันอยู่ยังไงวะเนี่ย ผมดึงออกไปตั้งหลายเส้นแล้วอะ เราจะดึงออกอีกนะ อันตรายครับ นะ อือ อุ้ยมันอะไรวะเนี่ย เหล็กอะไรหรือเปล่า โอ้มันเป็นกองไอ้นั่นครับ กองขยะแล้วตรงนี้ ตายตายตาย ผมบอกเลยครับถ้าทำตอนกลางคืนนี่ เนี่ยอันตรายมากเลยนะ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ